พี่น้อง มาเบิ่งผูกแม่ลิ เบิ่งผูกแม่ลิจ้าผุนยอดเพิ่นขึ้นเทิงๆผุน โผล่ขึ้นไปแล้วจ้าเบิ่ง สูงบ่จ้าสูงสูงสูง ปลูกอีผูกจ้าปลูกผูก ผูกต้นใหญ่ๆยังสั่น นั่นคือจังเพิ่นใบเพิ่นออกมานี่เห็นบ่ นี่ เพิ่นอันนี้เพิ่นแก่เพิ่นใบเพิ่นออกใบแล้ว อันนี้แม่ลีเห็นเพิ่นโผล่ขึ้นมา เพิ่นโผล่ขึ้นมาแม่ลีก็เลยเอาทอมาใส่จ้ะ ทอมาใส่ สูงอยู่เด้จ้ะ พุ่นน่ะ ขึ้นไปสูงสูงไปโผล่เทิงๆพุ่นแม่ลีว่ามันสิบ่สูงปานนั้น จะได้ตัดไปแกงจ้าใส่ทอเอาทอมาใส่ เพิ่นสิออกมา พุกจ้าเมื่อนั้นเอาไปแกงหน่อใหญ่ๆแต่บ่ได้ใส่ทอ มื้อนี้ลองเอาทอมาใส่ลองเบิ่งจ้า ว่าเพิ่นจะอันสูงบ่เพิ่นสิสูงส่ำใดเพิ่นก็ยืดขึ้นไปน้ำทอจนได้จ้ะ จนโผล่ออกไปเพิ่นออกสิออกใบสิบานแล้ว ตัดไปแกงจ้าจะตัดไปแกงแล้วผูกจ้าผูกต้นใหญ่ๆ ผูกต้นใหญ่ๆ เพิ่นก็เป็นนอน้อยๆจังซี่แหละจ้ะนี่นี่นอเพิ่นกำลังสิขึ้นมานี่ นี่นอไม้กำลังขึ้นมานี่หัวเพิ่นได้จ้ะนี่นี่นอเพิ่นกำลังขึ้นมา วันนี้เขาก็เอาทอมาสุบ ทอมาสุบไปเพิ่นก็สิยาวยืดขึ้นไปจังซี่แหละจ้ะ พี่หากเพิ่น หัวเพิ่นอยู่ในดินพี่หากเพิ่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่งน้ำเมลิด้วย พุ่นพุ่นพุ่น สูงสูงก็ไม่ได้ตั้งเกือบสองเท่า พุกจ้าพุกต้นใหญ่ๆกำลังออกใบ กำลังพ่วมพ่อแกงจ้าแม่ลีจะเอาไปแกงแล้วจะตัดแล้วจ้า แม่ลีตัดกันเด้อพี่น้อง แม่ลีสิตัดเด้อบัดนี้ตั้งกล้องก่อน วางกล้องก่อนแม่ลีสิไปตัด ตัดผูกจ้าไปตัดผูกแล้วพี่น้อง ต้องเอาลักเพิ่นออกกันมัดเสียกไว้ มัดเสียกค้ำเพิ่นไว้ย่านเพิ่นอันล่ม ว่าแม่ลีบ่ได้ฝังดินแม่ลีเอามาสุกซื่อๆ เอามาสุกไปซื่อๆบ่ได้ฝังดินจ้ะ ยาวๆ แม่ลีตัดก่อนเลยจ้ะตัดก่อนตัดก่อน ตัดแล้ว ตัดผูกแล้วจ้าตัดผูกแล้ว ยอดใหญ่ๆเลย มันพันยาวดูพันยาวคนอัว ต้นใหญ่ๆดิพี่น้องต้นใหญ่ๆดิพงดูหุ่น สูง สูงทั้งยาว มันกำลังสิบาน พอดีเลย ขาวสวยเลย ผูกจ้าผูกผูก ผูกต้นใหญ่ๆ แกงได้เป็นหม้อเลยจ้า ผูกจ้าผูกผูก ยาวมากๆเลย โอ้เกือบสองว่า เกือบสองว่าเลยพี่น้อง ผูกจ้าผูกผูกผูก โอ้ ขับไว้ก่อน โอ้ ผูกใหญ่ๆเลย ว่างได้บ่ว่างได้บ่ สิบ่ล่มติ